สวัสดีครับทุกคน นี่คือลูกหนังรายวัน พาคุณเข้าสู่พรีวิวเกมใหญ่ของสเปน ศึกดาร์บี้เมืองมาดริด ระหว่างแอตเลติโกมาดริดพบเรอัลมาดริดค่ำคืนวันเสาร์ที่ 27 กันยายน เวลาไทย 3ทุ่ม 15 นาที ที่สนามริยัสแอร์เมโทรโปลิตาโน ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเกมใหญ่อย่างนี้ตลอดทั้งฤดูกาล เริ่มกันที่ภาพรวมการแข่งขัน เกมนี้เป็นบททดสอบสำคัญของเจ้าถิ่นภายใต้ดิเอโก Simeone ที่กำลังต้องการความคงเส้นคงวา ขณะที่ทีมเยือนของ XabiAlonso กำลังเครื่องร้อน เดินหน้าเก็บแต้มต่อเนื่องและยึดจ่าฝูงลีกในตอนนี้ รูปแบบของเกมคาดว่าจะเข้มข้นตั้งแต่นาทีแรก จังหวะปะทะกลางสนามบ่อย การเพรสสูงของมาดริดชนกับบล็อกป้องกันแน่น และการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่คมของตราหมี สถิติที่น่าสนใจในลีกช่วงหลัง ดาร์บี้แมตช์ลีกา 3 ครั้งล่าสุด จบด้วยผลเสมอ 1-1 ทั้งหมด และแอตเลติโกไม่แพ้มาดริดในลีก 5 เกมหลังสุด แต่ในซีซั่นนี้มาดริดสตาร์ทได้สมบูรณ์แบบ ชนะรวดตั้งแต่เปิดฤดูกาล เกมรุกมีความหลากหลายมากขึ้น จากการเคลื่อนที่ของแนวรุก 3 คน และการเติมจากมิดฟิลด์ตัวแปลงจังหวะ อัปเดตสภาพทีม เจ้าบ้านยังต้องเช็คความพร้อมของแนวรับตัวหลักบางราย ขณะที่กองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์เซอร์ลอตพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ นอกจากนี้ฮูเลียนอาวาเรสกำลังมาในฟอร์มร้อนแรง ส่วนอเล็กบาเอนาเพิ่งผ่านการผ่าตัดไส้ติ่งและอาการกล้ามเนื้อ น่าจะเริ่มจากม้านั่ง ทีมเยือนมีข่าวดีคือเอแดมิลิเตากลับมาซ้อมและพร้อมลุย แต่ยังไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ อันโตนิโอรูดิเกอร์ และแฟร์คลามเมนดี้ที่เจ็บอยู่ ดานี่กาบาคาวพร้อมคืนตัวจริงด้านขวา และโอเลริยัง Chuameni พร้อมคุมจังหวะในแดนกลาง คาดการณ์ 11 คนแรกแอตเลติโกมาดริดระบบ 4-4-2 แบบยืดหยุ่นเป็น 4-3-3 ในเวลาตั้งรับ ยาน Oblak เฝ้าเสา แผงหลังมาโกส ยอเรนเต้ โรบินเลนองมอง เคลมองลองเลด ดาวิดฮันสโก กลาง 3 คนโรดิโกเดปอล โกเก้ พาโบลบาริออส ด้านข้างใช้คอนเนอร์กันลาเกอร์ช่วยเกมเพรสและลุยช่อง ครบเครื่องหน้าเป้าเป็นฮูเลียนอาวาเรส จับคู่อเล็กซานเดอร์เซอร์ลอต เรอัลมาดริดระบบ 4-2-3-1 ที่ยืดหยุ่นเป็น 4-3-3 เมื่อตั้งโครงเพรส ทีโบกูตวสยืนด่านสุดท้าย แผงหลังดานี่คาบาคาว เอแดมิลิเตา ดีนฮุยเซน และอาวาโรกาเรรา คู่มิดฟิลด์เฟเด Valverde กับโอเลริยัง Chuameni ตัวสร้างสรรค์พื้นที่ระหว่างลายเป็นอาดากูเลอร์ กับฟรังโกมัสตันตัวโน เติมริมเส้นฝั่งซ้าย ViniciusJr และกองหน้าตัวกลางกิลิยัน Mbappe แนวโน้มเชิงแท็กติก แอตเลติโกจะยืนบล็อกกลางค่อนไปทางลึก คุมครึ่งช่องซ้ายขวาด้วยการยืนตำแหน่งแน่น ตัดการต่อบอลทะลุลายของมาดริด แล้วฉวยจังหวะสวนกลับเร็วผ่านยอเรนเต้และอาวาเรส ส่วนมาดริดจะขึ้นเกมด้วย Transition Dynamic บอลแรกจาก Chuameni ไปยัง Valverde เปิดหน้าบีบเพรสดันขึ้น จังหวะฉีกของวินิซิอุสเพื่อเปิดทางให้ Mbappe โจมตีพื้นที่ด้านหลังฟูลแบ็ก จุดชี้ขาดอยู่ที่การรับมือบอลทะลุช่องและสปีดในแดนสุดท้าย รวมถึงเซตพีซสองฝั่งที่อันตรายไม่แพ้กัน คู่ดวลที่ต้องจับตา มาโกส ยอเรนเต้ กับ ViniciusJr ทางฝั่งขวาของแอตเลติโก ถ้ายอเรนเต้รับมือ1ต่อ1ได้ เกมสวนกลับตราหมีจะลื่นไหล อีกคู่คือโกเก้กับโอเลริยอง Chuameni ในพื้นที่โซน 5 ใครคุมจังหวะและชิงบอล 2 ได้ต่อเนื่อง จะกำหนดหน้าเกมได้ และในกรอบเขตโทษ ฮูเลียน อัลวาเรสปะทะการยืนตำแหน่งของเอเดมิลิเตา ลูกวิ่งทำทางกับบอลแรกจะบอกคำตอบเรื่องสกอร์ มุมมองผลการแข่งขัน เมื่อชั่งน้ำหนักฟอร์มปัจจุบัน ความต่อเนื่องเกมรุก และความยืดหยุ่นในการเพรสของทีมเยือน ผมมองว่ามาดริดมีอาวุธเด็ดในการปิดบัญชี โดยเฉพาะสปีดของ Mbappe กับความคมของวินิซิอุส ขณะเดียวกันแอตเลติโกก็ยังมีคุณภาพสวนกลับ และบรรยากาศในบ้านที่กดดันคู่แข่งได้ตลอด แต่ด้วยรายละเอียดท้ายเกมและม้านั่งสำรองที่หมุนได้หลากหลาย ผมฟันธงเรอัลมาดริดชนะ 2 ประตูต่อ 1 ใครเชียร์ทีมไหน คอมเมนต์บอกสกอร์ที่คุณคาดไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบสไตล์การวิเคราะห์แบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามลูกหนังรายวัน เพื่ออัปเดตพรีวิวและบทวิเคราะห์เกมใหญ่ทั่วโลกฟุตบอล เจอกันคลิปหน้าอย่าพลาดนะครับ